สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมหนุ่มเม้งนะครับอยู่กับ พี่ประกรณ์นะครับหรือพี่กรณ์
สวัสดีครับผม อ่าครับผมสวัสดีครับ
นะฮะ ก็อีซูซุทีมพิเศษบางละมุงนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาดูครับว่าพี่กรณ์นะฮะเอารถอีซูซุนะครับคันนี้นะฮะสี่ประตูนะครับมาจัดหล่อให้กับลูกค้า เอฟ ซี ขนาดไหนนะฮะแล้วใส่ล้ออะไรและจะทรงได้ แบบหล่อขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยววันนี้นะฮะ ให้พี่ประกรณ์แนะนำนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับผมปกรณ์นะครับผมทีมพิเศษบางละมุงนะครับผมอ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากรถอยากเป็นวัยรุ่น เอ็ม เค นะครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สอง นะครับผม
อ่านะครับแล้วก็นะฮะเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้ล่างนะฮะแล้วก็ Facebook ด้วยครับ
อ่าใช่ครับ Facebook คืออ่าอีสุบายปกรณ์นะครับผม ได้ครับผม
อ่า Facebook นะฮะอีซูซุบรายประกรณ์นะฮะทีมอีซูซุบางละมุงพิเศษนะฮะพิเศษบางละมุงนะฮะ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับผม
วันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าพี่เขาเอาล้อแบบไหนสเต็ปเทพแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับนี่ครับผม เอ็ม เค ห้า อาร์ เอส นะครับเป็นล้อแท้ เอ็ม เค Firming ที่เบาที่สุดนะครับในประเทศไทยแล้วก็เงามากตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมรับประกันให้คุณพี่เขานะครับหรือลูกค้าพี่เขานะครับ เก้าสิบวันนุ่งเคลมฟรี ตลอดงานการใช้งานสิบปีโครงสร้างล้อนะครับแล้วก็สีหนึ่งปีเต็มครับสบายใจกันเลยฮะแล้วสเต็ปคันนี้นะฮะโคตรเทพครับผมบอกเลยว่าผมยัดยางสองหก สองเก้าเข้าไปนะฮะแล้วก็โหลดหน้าสองหลังสี่สไตล์วัยรุ่นเลยครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหจัดเต็มมากนะฮะคันนี้ครับพี่ประกรณ์ครับขอถามนิดนึงใช้งบเท่าไหร่ออกรถครับ
คันนี้ออกใช้งบแค่สองหมื่นเก้า
เฮ้ย จะบ้าเหรอครับ
โปรพิเศษครับแต่
เดี๋ยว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 พี่สองหมื่นเก้าพันบาท
อ่า ครับผม
แค่ล้อกับยางก็เกินแล้วนะพี่
ใช่ครับแต่นี้
เอาพี่แล้วพี่ได้อะไรครับ
อ่าลูกค้าได้
ผมงงมาก
ส่วนลดพิเศษ
มีส่วนลดพิเศษให้อีก
อ่าใช่ครับหนึ่งหมื่นบาทที่อยู่ในไลฟ์ตอนนั้นอ่า
โอ้ พี่ดูจากไลฟ์สด
ใช่ครับ
แล้วก็จองรถ
ใช่ครับผม
ได้ส่วนลดพิเศษหนึ่งหมื่น
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะโคตรสุดยอดเลยครับต้องบอกเลยว่า
ปก
นี่ฮะ
อ่าปกติแล้วใช้งบอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันบาท
ปกติทั่วไปจะเริ่มต้นอยู่ที่
ใช่ครับ
สามหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
ก็สามารถได้ล้อเทพๆเลย
ใช่ครับ
ใครที่อยากได้ล้อแบรนด์นี้ที่ว่าแข็งแรงทนและราคาค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควร
ใช่ครับ
ไปออกรถที่พี่เขาสามารถบอกว่าจัดล้อ เอ็ม เค ให้ได้ไหมในงบ สามหมื่นเก้าพัน เริ่มได้เลยเหรอ
ได้ครับได้
พี่ประกรณ์จัดให้ได้เลย
ได้ครับ
ชิปหายแล้วครับผมวัยรุ่นแค่ล้อยางก็สามหมื่นกว่าแล้วนะ
อ่าได้ครับผม
โอ้โหแล้วแล้วพี่พี่พี่เหลืออะไรกันครับ
ได้ได้ ก็คือ
คือคือแบบว่ารถมันจะได้ค่าดาวอะไรจากตรงไหนครับ
ได้ได้ครับผมได้ได้
โอ้ยตายแล้วครับวัยรุ่นครับต้องบอกเลยนะใครที่กำลังมองหาอีซูซุนะครับอยู่โซนพัทยาหรือตะวันออกนะฮะ ติดต่อเลยครับ นะฮะ Facebook นะครับ
ครับผม
พี่ประกรณ์ by
อีสุบาย
เอสุ
บายปกรณ์ครับผม
อ๋ออีซูซุ by ประกรณ์นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอปุ๊บอย่างนี้นะฮะ
อ่าครับผม ได้
แล้วก็เบอร์โทรตรงนี้เลยครับปุ๊บนะฮะต้องบอกเลยว่า ไปเลยฮะติดต่อได้เลยนะฮะและใครอยากได้ล้อดีๆแบรนด์คุณภาพ บอกพี่เขาเลย
ครับผม
เดี๋ยวหนุ่มเม้งจัดให้ครับ
โอเคครับผม
นะฮะคลิปนี้ขอบคุณพี่ประกรณ์มากครับก็ยังไงนะฮะขอให้ทุกคนนะครับใช้ล้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็ม เค นะฮะอย่างมั่นใจมีอะไรหนุ่มเม้งการันตี
ครับ
โดยบายประกรณ์
ครับผม
อีซูซุพิเศษบางละมุงครับ
ครับผมขอบคุณครับ